รสกล้วยนะ ใส่กล้วยลงมา กล้วยกับโค้ก กล้วยกับโค้ก ซูบักฮาวาแชร์หรือว่าน้ำแข็งใสเกาหลี หรือว่าขนมหวานเกาหลีนะครับ ของหวานหวานเย็นอะไรเงี้ยเคียวโฮของตีครับ
คือเอามาจิ้มแตกแบบ
นี้นะครับ แล้วก็เอามากินนะครับ เป็นสูตรนะครับ ซึ่งเราจะลองกันวันนี้เราจะลองทั้งหมดเลยนะครับ ว่าน้ำสตรอเบอรี่กล้วยหรือว่าเมลอนอันไหนมันจะเข้ากับน้ำสไปรท์มากกว่ากันครับทุกคนมาเคียวโฮน้อยไปเนาะใส่เคียวโฮไปจุกๆเลยครับมีทั้งรสสตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็น้ำองุ่นนะครับเป็นองุ่นเคียวโฮแท้ๆนะครับ ทุกคนนี่น้ำสตรอเบอรี่แล้วก็สไปรท์นะครับครึ่งๆเนาะครึ่งๆ คนเลยจ้ะ สีสันน่าทานน่าทานมากดูลูกเด้งๆขอโทนตัวน้ำก่อน อร่อยนะครับ สดชื่นเป็น feel แบบสไปซ์สตรอเบอรี่เลย แล้วก็เดี๋ยวลองกับเยลลี่ อร่อยมาก คุเกียวโฮเด้งเป็นเยลลี่กินกับน้ำเย็นๆ พอดีไปลอง ต่อไปนะครับทุกคนเมลอนนะครับ กับตัวน้ำสไปซ์ทุกคนเป็นน้ำเมลอนบ้าง คนเลยจ้า นี่ลองกับนี่เลยบูฮาวาย คือสไปซ์มันเข้ากับทุกน้ำจริงนะ มันมีความเป็นฟองๆวุ้นๆด้วย ก็คืออร่อย อีกลูก ให้ทุกคนดูเนื้อเกี๊ยวโฮดิเด้งน่ากินมาก อยากรู้อยากลองมากว่าถ้าใส่กับน้ำโค้กมันจะเข้าไหมเพราะว่าสไปซ์มันดูเข้ากับทุกอย่างเลยอันนี้เป็นรสกล้วยนะ ใส่กล้วยลงมา กล้วยกับโค้ก กล้วยกับโค้กมันจะเป็นยังไงอ่ะลอง ใดๆคือเกี๊ยวโฮอร่อยแน่โอ้โหสีน้ำมันดูแบบแปลกๆนะขอชิมตัวน้ำก่อน <laughs> มันเป็น feel แบบ กล้วยที่มีความหวานแบบโคลาแบบ feel เหมือน banana โคลาทุกคน เฮ้ยอร่อยนะเดี๋ยวลองกินกับเกี๊ยวโฮนะ ติว่ากล้วยกับโค้กไม่เข้า ลองน้ำนี่กับอันนี้ โอ้สตรอเบอรี่กับโคลาเข้าผสมไหม นี่เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้กับคุณว่าอะไรมันเข้ากันสตรอเบอรี่กับโคลาครึ่งๆแต่เข้าแน่ๆเลยที่เข้าแน่ๆคือเข้าโรงพยาบาล โอ้ชนซ่อมคนแล้วล่าสุดซดงี้เลยสตรอเบอรี่กับโคลาเข้า จริงๆ เข้า แล้วถ้าเอาเมลอนโคลา มีสตรอเบอรี่ด้วยนิดหน่อยเมลอนใส่เยอะหน่อย เมลอนโคลาเข้าเลย เข้าโรงพยาบาลอ่ะสามารถสั่งซื้อเคียวโฮได้ที่ตะกร้าด้านล่างนะครับทุกคนขันติเรื่องเคียวโฮแบรนด์ของตีเองนะครับทำมาจากน้ำผลไม้แท้เปรี้ยวอมหวานนะครับจากน้ำผลไม้เนื้อดึบเด้งใสที่เห็นเลยครับทุกคนอร่อยฉ่ำๆมี3รสให้เลือกบ๊ายบายไปแล้วไปเข้าแล้วเข้าโรงพยาบาล